Present เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Ezebo อีกครั้งนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นในเกมเดิมครับผมเกม Dragon Ball สาม นะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเนื้อเรื่องของภาคของ Blue ตอน Battle of the Universe ไปเริ่มกันเลย เย้ สักครู่ มาแล้วเอ้ยแล้วก็พบกับโงกุลไซย่าร่างสามนะครับผม อืดหนีก่อนบูร่างเด็กเหรอ อ้ายพลาด first attack ของฉันนะจ๊ะ อุ้ยลบลบ อืม แต่เจอ footwork อย่างงาม ซุปเปอร์คืบเตา โดนไหม มามามา โอ้ เออ โอ้ยอ้วก อุ้ยไว้อือหือมันเหวี่ยง เบรก เอ บี เอส อืมแม่ ว้าย นี่เบ่งพลัง ลดกระปิ๋งหน่อย อืมอันนี้ไป แหม ติดเบรก เอ บี เอส ก็ไม่บอก มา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  จอจอนี่แหละเขาเรียกว่าจอจอ เอ้ย เอ้าไว้โดน โอ้โหเปิดพัดลมทีเดียวโดนเลยเนี่ย เอ้ยมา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  มาใครจะปล่อยก่อนกันมา มานี่มานี่ มานี่ มาแล้ว Dragon Fly หมัดมังกรผงาด ว้าวเฮ้ย หมัดมังกรผงาดโลซัน ตู นี่หมัดมังกรผงาดโลซันนะครับ ถุยไม่ใช่แล้วนั่นมันเซนไซย่า อืมโดนไหมมามาโอ้โหโอ้โหโอ้โหใช้ได้ถูกจังหวะมากเลย อือหือพลาด โอ้ยอื้อหือโดนแม่งเล่นแล้วอือหือโอ้ยโอ้ยอื้อหือเป็นพินบอลเลยโอ้ยเตะเสริมอีกตบอีก โอ้ยยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยโอ้โหดินทะลุพื้นเอ้ยตีนทะลุพื้น ไม่ ไม่ โอ้ยลังกาหลบไม่ทัน อือหือ footwork แหมคว้าตัวไม่ทันคว้าตัวไม่ทันต่อยแม่งเลยอืมมานี่มานี่ ชาร์จ มานี่ มานี่ เนื้อเรื่องมา ฮ่าฮ่าฮ่า มันขำอะไรมันก็ไม่รู้ เอ้ยอือหือมัวแต่ มัวแต่กดดูโปรแกรมว่ากี่นาที มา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 มึงมา พวกมึงตายพวกมึงตาย ปิดฉากด้วยหมัดมังกรพังงาดโลซันดีกว่าเรา หมัดมังกรพังงาดโลซัน อือหือเสยขึ้นไปซะ ว้าย พลังคอสโมที่เต็มเปี่ยม หมัดมังกรพังงาดโลซัน ปัง โอ้โห เค โอ เป็นไงล่ะหมัดมังกรพังงาดโลซันของฉัน เนาะยังไม่จบ เอาละครับแล้วก็มาอยู่กับ น่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วมีบอลเกงกี่แล้วเนี่ย อ่ามาตอนสุดท้ายเลี้ยวตอนสุดท้ายเลี้ยวหรือเปล่าเนี้ย นี่คงจะเป็น part ที่สั้นที่สุดในนี้เลยมั้งเนี่ยกะตอนผิด มาโงกุนเจอกับไอเตี้ย มานี่ดิไอเตี้ยอ่าได้เตี้ยนายไม่สนใจเราใช่ไหม ได้เราก็จะหนีนาย อะไรอะ แสงอะไรอะกระจอกเหลือเกิน นี่ของจริงเราต้องปล่อยอย่างนี้ ของจริงมันต้องปล่อยอย่างนี้ไอ้น้อง ทีอ้าวไม่โดนว่าวอุ้ยโดน counter attack มามามา อุ้ย footwork ไม่ทัน อุ้ยนั่น โอ้โหมันมาเหมาะอือกระจกแตก นี่ของจริงเขาต้องพุ่งอย่างนี้ ขึ้นไปข้างบนไปทางซ้าย ทางขวาต่อยเตะต่อยเตะมาครบ ครบเครื่องกระบวนท่า ตามลงไปซ้ำ Rider Kick โอ้ย อืมอืม มานี่ มานี่แค่นี้ยังพุ่งเหรอมึงยังพุ่งเหรอมึงยังจะพุ่งอีกเหรอ โอ้ย อันนี้จะจับกูจะจับกูว้าวอุ้ยโดนเลย อือหือมันเยอรมันซูเพกอืมมันเหวี่ยงเบรก เปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง บู กินปากไม่โดน โอ้ยบูบูบู บูมาเองบูมาเองบูมาเอง โอ้ยโอ้ย เบรกเบรกเบรกไม่ทันเบรกเอียก โอ้ยบูใจเย็นบู คือเปอร์ขึ้นเตา ฉันอยากจะกิน candy อือหืออือหือ มานี่อือหือลด ไม่ถึงครึ่งเลยเว้ย โอ้ยบู footwork footwork สิบู โอ้ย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 อย่ารังแกบู อือหือมันมาก่อนเว้ยมันใส่ก่อนเลย อืมหืมบู เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ใครเอ่ยโอ้ โหพ่อหนุ่มรูปหล่อ โอ้สวัสดีครับเชิญไหมครับไอสัตว์รู้มุกอีก มานี่รู้จักไหมยอดนักสู้อุ้ย โอ้ยยอดนักสู้ มานี่ อือหือ มิสเตอร์ซาตาน มานี่ นี่แน่ นี่แน่นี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 ่อือหืออือหือ ฮะโจ้นี่แน่ เฮ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์ โอ้โหเดี๋ยวกิ้งหลบกิ้งหลบอือหืออือหือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอสัตว์ไม่ไม่ไม่ตลกละไม่ตลกละ อือหือ นี่ครับของขวัญ โอ้ย หนีก่อน ไม่น่ารอดวะเฮ้ย อ้าวเรียบร้อยโดนของขวัญของฉัน อือหือ นี่อืมปล่อย โอ้ยท่ามึงอนาถมากเลย เปลี่ยนตัวก่อนไม่ไหวใครมาอีกอะโอ้ ได้อยู่ นี่ซุปเปอร์อะไรสักอย่าง มันค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อยเว้ย มานี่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  โอ้ยไม่ได้กันด้วยเบจิต้า ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้ห่าเอ้ยมึงนี่แม่งจริงๆเลย มานี่ เนาะเนาะเน้นเน้นเลือดไม่ลด ไอ้บูไอ้บูไอ้จอมานบู อยู่ไหน มานี่มานี่มานี่เต็มเปี่ยม มานี่อือหือซัดซัดเลย ซัดซ้ำซ้ำมันต้องซ้ำมันต้องซ้ำซ้ำไม่โดน มานี่หลบได้มานี่มึงมานี่มานี่มาใกล้ๆตีนกูมา มากราบแทบเท้าตีนกู มึงจะลดไม่ลดเลือดมึงเนี่ย เอาเฮ้ยโอ้โห เข้าไปให้เขาเตะจริงๆเลยเบจิต้าในมึงนี่เนาะ โอ้ย มานี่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  มานี่อื้อหือเบรกเบรก เอ บี เอส มาแล้วงั้นยันเข้าไปยันเข้าไปอีก หือ เบต้ามึงจะถ่วงเวลาได้นานขนาดไหนวะ มานี่เหนาะเหนาะเน้นเน้น สองกระมังอือหือ ใส่เกราะใส่เกราะมึงอ่ะ กูซ้ำไม่รู้กูซ้ำ สักครู่นะครับสักครู่แป๊บหนึ่ง อ๋อห้านาทีแล้ว อ่ะ อุ๊บโทษครับ มาแล้วมาแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอ้าโทษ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  มานี่มานี่ มา มึงมามึงมา มึงยังจะเอาอีกเหรอมึงยังจะเอาอีกเหรอ มานี่ footwork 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 work อืม อืมมาขอใส่ก่อน เฮ้ยเหตุการณ์อะไรมาอีก ใครมาอ๋อไอ้หล่อเรา ready กลับไปได้แล้วเบจิต้า here we go
Goku, I've
มานี่
Dragon Balls to restore your energy.
มาให้กูทำอะไรยังไม่รู้เลย มาขอขอแบบเต็มเต็มดิ มาแล้ว super bomb บอลเกงกิ อือหือเนาะเนาะ เอออือหือแปลงร่างก่อนมือเดียว See you บูม เออไอ้เหี้ยรถอยู่แค่กระปิดเดียว เฮ้ยไอ้นี่มึงท่าไม้ตายจริงป่ะวะ อ๋อมาแล้วของจริงมาแล้ว ขอโทษนะบลู จะเกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้นาย ได้เป็นคนดีกับเขาบ้างเถอะรับไปซะ ว้าวว้าวแบบเมื่อกี้เลย Goodbye Blue See you ครับบู เมื่อกี้กูก็ใส่ท่านี้ทำไมไม่ได้ กูใส่ท่านี้เลย ทำไมเป็นอย่างนี้ มันจบแล้ว เออจบสักที ตืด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  ตุ้งตุ้งตุ้ง Dragon Ball จี ทรี มาแล้ว จี ที ก็มา เหนื่อยอีกนานเลยกู อ่า นี่ โอ้แม่สาวเอวบาง
See ya, Grandpa.
What a strange girl. Majin Buu was finally defeated by power from Goku, the Earth,
เอาละ ครับผม ก็จบ ไปแล้วนะครับกับเนื้อ เรื่องของ
every living thing, and from the Dragon Balls.
จอมมารบลูหรือมาจิกบลู
The Dragon Ball Z story has stopped here for the moment.
ซากะนะครับก็ขอบคุณ นะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงจบคลิป
However,
แล้วก็ถ้า
Goku and the others' fight still continues.
ถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย มีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างครับ ผมอ่านนะครับ ขอบคุณมากครับผม ติดตาม Ezebo ไปนานๆนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้บายบี